ฝรั่งวัยหลงลืม แกนอนตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคน จน 7 โมง 8 โมงเช้า แกไม่ตื่นไม่ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำเลย ซึ่งเป็นความผิดปกติมาก เราก็เลยเข้าไปเรียก ถามว่าเป็นอะไร ทำไมถึงไม่อยากตื่น แกบอกว่า แกตาบอด แกมองไม่เห็น เราเข้าไปในห้องนอนนะทุกคน ในห้องนอนนะ แกปาข้าวของอิเละเคขะเต็มไปหมดเลย เราถามว่า เอ้า เธอตาบอดตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืนนี้ เอาแล้วตอนนี้มองเห็นไหม มองเห็น แล้วทำไมถึงตาบอด ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันฝันหรือเรื่องจริง ฉันก็ไม่รู้ นี่ฉันตาบอด ฉันจะเข้าห้องน้ำได้ยังไงในเมื่อฉันตาบอด อ้าว พูดแบบนี้ เราก็เลยบอก โอ้ ไม่เป็นไร ก็แสดงว่าไม่ได้ปวดฉี่ถึงไม่ได้ลุก เธออาจจะฝันก็ได้ แล้วเป็นยังไงวันนี้ พอตื่นมานั่งตรงนี้เราก็ถามว่า เธอเห็นภาพหลอนอีกไหม เขาบอกเขาเห็น เห็นผู้ชายผู้หญิงออกมาจากตู้เสื้อผ้าน่ะ แล้วก็เห็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กออกมาจากโทรทัศน์ ทั้งๆที่โทรทัศน์ไม่ได้เปิดนะคะ มองเห็น เราก็บอกไม่มีอะไรหรอกเธอ ฉันยังไม่เห็นเลย แกก็บอกว่า เธอนะต้องป่วยแน่ๆเลย เธอถึงมองไม่เห็น หูก็ต้องไม่ดีถึงไม่ได้ยินเสียงพวกเขา เข้าทางเราเลยทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เราได้นัดหมอแล้ว 9 โมง เราก็เลยบอก เออใช่ เธอพาฉันไปหาหมอหน่อยได้ไหม พรุ่งนี้ฉันจะไปหาหมอ เพราะว่าฉันไม่เห็นในสิ่งที่เธอเห็น ฉันอาจจะตาบอด หรือฉันอาจจะตาเสีย หรือหูฉันอาจจะไม่ดีก็ได้ เธอพาฉันไปหาหมอหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้ สรุปแล้วพรุ่งนี้เราก็จะพาแกไปหาหมอตอน 9 โมงเช้า โดยให้แกคิดว่าแกพาเราไปหาหมอ แต่จริงๆแล้วเราพาแกไปหาหมอ เพราะว่าแกเห็นภาพหลอนทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ล่ะค่ะ แต่เราก็มีวิธีที่จะคุยกับแกให้แกยอมไป แกก็เป็นห่วงเรานะคะ แกบอกพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะ จะได้ไปหาหมอทัน